เมรุวัดทรัพย์น้อยนะครับ ซึ่งได้สร้างมานะครับหลายสิบปีแล้ว เมรุตรงนี้ชำรุดทรุดโทรมมากนะว่างั้น อันนี้มีสิ่งของร่วงลงมาใส่ใส่ที่ศพอีกจากด้านบนครับ ตรงนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนต้องรีบบูรณะนะครับ เมื่อเกิดความปลอดภัยก็จะไม่มีตรงนี้ ความเสียหายก็เกิดขึ้นเยอะ พาช่างมาดูช่างก็ประเมินออกมาก็จะใช้งบประมาณประมาณหนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสนหรืออาจจะกว่านิดหน่อย นะครับ ตรงนี้ประเมินไว้
เป็นกรรมการเป็นไวยากร อยู่ที่นี่ก็มาหลายปี สิ่งสำคัญที่สุดคือตอนนี้เมรุเราได้ชำรุดทรุดโทรมซึ่งเวลาเผา มันจะมีกลิ่นออก มีควันออกตามปล่องตาม รอยแยกของปูน กลัวจะเกิดปัญหาและเกิดมลพิษภาวะ รบกวนชาวบ้าน ก็ขอ ผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญ บูรณะ เมรุของวัดทรัพย์น้อย
เจริญพรอาตมาพระอธิการสมชายขันติโกเจ้าวาดวัดทรัพย์น้อยแห่งนี้ ตั้งอยู่ที่ตำบลหัวหวาย มีเนื้อที่ประมาณสิบไร่ เนื่องด้วยได้ ประชุมคณะกรรมการวัดแล้วก็ ไวยาวัจกร เรื่อง จะบูรณะ ทำเมรุใหม่จะซ่อมแซม ทาสีใหม่ แล้วก็ทำทำเตาใหม่เพราะวัดเราเป็นวัดที่ไม่มีปัจจัยที่ที่จะมาทำ จึงขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย มาช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยตามจิตศรัทธาช่วยกันบูรณะเมรุแห่งนี้ เพื่อสงเคราะห์กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วสืบต่อไป